นี่ก็เป็น ทางควายขึ้นมาม่องนี้ครับ เป็น หอยทางควายขึ้นมาทีนี้ครับ ที่เป็นหญ้ามันนี่ก็ แต่งดึงหญ้าออกก่อนครับเฮ็ดเป็นมองที่สิ ไว้สลับตักปลิงครับ เวลาตักจังตักง่ายมันจังบ่ติดหญ้าครับ มาตัวนึงแล้วครับ ตัว ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ ตัวแค่ตอนนี้ก็เอาครับเป็น ย่างแล้วมันก็ได้น้ำหนักอยู่ครับตัวแบบนี้ ฝนก็ตกครับ มื้อนี้ มามื้อนี้ฝนตกอากาศครึ้มๆครับกำลัง ดีเลยครับบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ครึ้มๆ ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ก่อนได้สองตัวเมื่อกี้ครับ ตัวอ้วนๆเลยตัวนี้ มาอยู่เรื่อยๆครับ สองสามตัวติดกันแล้วครับ นี่ตัวใหญ่ๆครับ น้องมีป้าไหมครับมองนี่ มองตากันจะหกในจังหน่อย นี่นะเห็นแวบๆอ่ะ ครับ มาแล้วตัวนึงแล้ว ตัวกำลัง งามเลยครับตัวนี้ อ่ามาอีกแล้ว นะครับ ตัวซ่องครับมองนี่ กามอง บ่อนตักนี่ อยากหกหน่อยจักหน่อยครับอยากตักยากอยู่ อ่า ได้มาอีกมาอีกตัวนึงแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้นี่อยู่ เอ๊ะตัวนึงเห็นแล้วตัวนึงแล้ว อ่า กำลังมาครับกำลังเริ่มมาอยู่เรื่อยๆครับ ตัวก็ ใช้ได้อยู่ครับตัวใหญ่ดีอยู่มองนี่ อ่า มาอยู่เรื่อยๆครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ ตัวเมื่อกี้เห็น ลอยมาแวบๆครับ แวบๆมาเลยจักไปทางใดแล้ว ตักบ่ทันครับเมื่อกี้นี่ นี่นี่นี่ มาละ นี่ครับได้ละ เกือบตักบ่เกือบตักบ่ทันครับเมื่อกี้นี่เห็น ลอยผ่านมาแวบๆ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ตัว บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ก็ได้ แต่ให้อ้วน มี กิน กินกำลังอิ่มเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่ขนาดครับ อ้วนกว่าอ้วนกว่าตัวเมื่อกี้นี้อีกครับ ตัวนี้ใหญ่ขนาดครับ ใหญ่กว่าขุดตัวที่ ได้มาครับตัวนี้ หากก็รุดตะขวยไม่ไหมครับตัวนี้ ติดขวยมาครับ อีกละได้ตัวนึงอีกละ ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ น้อยกว่าตัวเมื่อกี้นี้ อยู่ อยู่ในป่าครับมองนี่ เป็นป่าต้นไผ่ต้น ไมยราบครับ ครับหลังจากที่ ลุยน้ำหาปลิงมากันตั้งแต่เช้านะครับฝนก็ตกเมื่อมือครับ แต่ว่าใครอยู่มันนี่ครับ บ่ฮ้อน บ่เมื่อยครับฝนตก ก็เลย ใครอยู่ครับ ลุยได้เมื่อมือครับมื้อนี้ นี่ก็คือปลิงที่หาได้มื้อนี้ครับ ได้หลายอยู่ครับ ปลิงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ครับ ตกลงมาแล้ว